สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์ไพ่พระสังฆราชนะคะ บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำนะคะ ให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกัน บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาได้นะคะ The Emperor นะคะ การงานมีความมั่นคงได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชา ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ และ The Emperor เนี่ยบางคนนะคะ เรียกว่ามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ The Emperor บ่งบอกในเรื่องของคำว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นั่นเอง บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ หรืออาจจะเตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันนั่นเองนะคะ และไพ่ The Emperor เนี่ยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สี่ถ้วยอาจจะมีบ้างความหงุดหงิดนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นดังหวังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดเลยนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุด อะไรที่เราไม่รู้ให้มีในเรื่องของการเรียนรู้ การหาความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการขอคำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำจากคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เราทำอยู่นั่นเองหรือว่าบางครั้งชาววันอาทิตย์เนี่ยดวงของคุณเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่มักจะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์ไพ่เงินไม่ขึ้นนะคะ แต่ก็บ่งบอกว่าหาเงินเก่งนะ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นคนที่รู้จักเก็บประหยัดอดออมรู้จักใช้นะคะ และ The Emperor กับไพ่พระสังฆราชมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งการเงินอาจจะดูตึงๆชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังสักเท่าไหร่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังด้วยนะคะ มันอาจจะเฉียดไปเฉียดมาในช่วงนี้นะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ จะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักชาววันอาทิตย์อาจจะมีบ้างพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะก็เรียกว่างอนกันแต่พองามก็แล้วกันนะคะความรักในช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ไพ่พระสังฆราชคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือคู่ของคุณเองนะคะก็อาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานต่างคนต่างก็มีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบนั่นเองนะคะส่วนคนโสดอันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้มวลมวลท้องคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดท้องบางคนลำไส้อักเสบเป็นโรคกระเพาะได้นะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายก็ได้คุณผู้หญิงนะคะอาจจะปวดท้องปวดประจำเดือนนั่นเองค่ะบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้คุณมีในเรื่องของการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิรักษาศีลนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ราชินีถ้วยนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะราชินีถ้วยช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆให้รอบคอบนะคะรู้จักที่จะรอเวลารอโอกาสนะคะสิ่งดีๆนะคะมันมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อาจจะดูช้านะคะไม่ได้รวดเร็วทันใจเรานะคะแต่ช้าๆก็จะมีความชัวร์นั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขสี่มีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์อัศวินดาบนะคะอัศวินดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรแคล่วคล่องว่องไวรวดเร็วนะคะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบเร่งรีบนะคะนะแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเช่นกัน The Sun นะคะเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากรู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะคะ The Sun วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นบริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้หรือตัวคุณเองอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองค่ะ The Fool นะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าเดินทางไปงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะนอกสถานที่นั่นเองหรือ The Fool เนี่ยวันนี้อาจจะมีในเรื่องของแนวคิดไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆความคิดริเริ่มนะคะสิ่งต่างๆบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานฟรีแลนซ์นะคะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองอันนี้เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียให้นะแล้ว The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ entertain เก่งนะคะมักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าวันนี้นะชาววันจันทร์นะคะตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะนะ ตาม เรียกว่าถ้าใครที่กำลังทำเรื่องของออนไลน์นะคะก็อาจจะต้องมีเรื่องของการสร้างตัวตนที่ชัดเจนนะคะในหลายๆแพลตฟอร์มนั่นเองนะคะการงานวันนี้บ่งบอกว่าราบรื่นนะคะนะเรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะแต่เรียกว่าชาววันจันทร์เนี่ยหาเก่งใช้เก่งนะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่แต่ก็เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะการเงินในวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมาจากโชคลาภนะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเด็กจากกุมารหรือเดินทางนะคะแล้วจะมีโชคด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมเนี่ยหมอฟ้ามองว่าความรักเป็นความรักที่ดีอยู่นะ แต่ชาววันจันทร์วันนี้อารมณ์คุณค่อนข้างจะพุ่งพล่าน ยังไงก็ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยนะคะ คุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ เขายอมรับความเป็นตัวตนของคุณได้ทุกอย่างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคบได้กับทุกคนนะ คุยกับทุกคนนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง หรืออาจจะเกิดการฟกช้ำดำเขียวด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ไพ่หกเหรียญนะคะ หกเหรียญเนี่ยนะคะ หมายถึงการให้นะคะ จะช่วยเหลือใครอันนี้ก็ต้องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดด้วยนะคะ ดูด้วยว่าเรามีกำลังทรัพย์นะคะ ในการช่วยเหลือคนอื่นมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ก็ต้องดูกระเป๋าสตางค์ตัวเองด้วยนะคะ หรือไพ่หกเหรียญเนี่ยนะคะ ดวงคุณนะคะ วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ตัวคุณเองอาจจะให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำปรึกษาสิ่งต่างๆก็ได้นะอาจจะไม่ได้จำเป็นในเรื่องของคำว่าจะต้อง อ่า ให้เงินช่วยเหลือเงินอย่างเดียวนะคะ รวมถึงไพ่หกเหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำดีกับคนรอบข้างนะคะ อาจจะทำดีด้วยการกระทำด้วยคำพูดด้วยวาจาก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ ชาววันจันทร์แนะนำว่าให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะคะ หรือถ้าจะทำบุญทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหมาแมวสุนัขจรจัดค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขเก้า มีเลขศูนย์ และเลขหกค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะกำลังรอลุ้นรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่ามีสตินะคะ มีสมาธิมากขึ้นนะคะ รู้จักรอคอย รู้จักรอเวลามากขึ้นนะคะ แล้วเด็กถือถ้วยเนี่ยบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์หรือสองดาบอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆก็ได้ อ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะสองดาบเนี่ยบางคนอาจจะมีความวิตกกังวลเกิดความลังเลเกิดความสับสนว้าวุ่นเอ๊ะว่าจะไปทางไหนดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะ แต่บางครั้งไม่รู้ว่าจะเลือกเส้นทางไหนดีนั่นเองนะคะ The Moon นะคะนะเรียกว่าทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ The Moon เนี่ยต้องระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะนะโรคส่วนตัวสูงนะคะโรคแพนิคก็ได้นะเป็นโรควิตกกังวลนะคะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะนะคะความคิดทุกอย่างนะคะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะเรียกว่าบางครั้งอะไรที่มันยังมาไม่ถึงเราอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปก่อนนะคะเราสามารถที่จะ เตรียมเตรียมตัวนะคะ เตรียมพร้อมในการตั้งมือรับกับสถานการณ์สิ่งต่างๆ แต่ความวิตกกังวลบางทีมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะเรียกว่าต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง สร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะ อะไรที่เราไม่รู้ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราจากโลกออนไลน์นะคะ เรียกว่าต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเปิดโอกาสเปิดรับสิ่งใหม่ๆดีๆให้กับตัวเอง อย่าเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะ อย่าตอกย้ำตัวเองนะคะ เรียกว่าเดอะมูนกับสองดาบเนี่ยบางครั้งย้ำคิดย้ำทำนะคะ ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะปล่อยวางคิดวกไปวนมานะคะ เรียกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เชื่อในเรื่องของคำว่าเซนส์ของตัวเองนะคะ การงานวันนี้อาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคความไม่ได้ดังใจนะคะ ไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแน่นอนต้องมีในเรื่องของคำว่าการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กัน การงานทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียววันนี้บางคนชักหน้าไม่ถึงหลังหนี้สินรุมเร้าเข้ามา บางคนภาวะพะวงสิ้นเดือนจะพอใช้ไหมเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้หรือเปล่า แต่วันนี้คุณยังเอาตัวรอดได้นะ เพราะเด็กถือถ้วยนะคะ เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ การเงินมันอาจจะดูตึงๆดูเครียดๆอยู่บ้างนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความงอนกันหึงกันหวงกันนะคะ ความระแวงความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิมรักเราเปลี่ยนไปรักเราน้อยลงหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนจากการจ้องจับผิดกันนะคะ หันมาเอาใจใส่ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่อยู่ห่างไกลกันนะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจในตัวคุณนะคะ สุขภาพชาววันอังคารนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่าสุขภาพเนี่ยเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากความเครียดนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ ดูเหมือนสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้ก็คือเงินอย่างเดียวเลยนะ ราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะดูเหงาๆนะคะ ดูเศร้าๆวันนี้ดูเครียดๆนะคะ บางคนอยู่กับธรรมชาตินะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะช่วยบำบัดในเรื่องของสภาวะอารมณ์ได้นะคะ แต่อย่าเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวมากจนเกินไปนะคะนะ บางคนมันส่งผลดีแต่บางคนอาจจะส่งผลเสียให้นะคะ และไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ ผอมบางนะคะ จะนำโชคลาภการเงินที่ดีนะคะ หรือว่าทางออกที่ดีเข้ามาให้นั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขแปด และเลขเก้านะคะ ชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสังฆทานนะคะ อาหารของกินก็ได้ค่ะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธไพ่ Chariot นะคะ ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ หรือ Chariot เนี่ยอยู่ในช่วงของคำว่าการบุกเบิกการเริ่มต้นนะคะนะ การลุยการสู้นั่นเองนะคะ การควบคุมการจัดการนะคะ สิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะคะ บางคนนี่อาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าเกี่ยวข้องกับ เอกสารหนังสือเดินทางนะคะ หรือไพ่ Chariot จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้นะ บางคนรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบลงทะเบียนเรียนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศ หรือตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆ อาจจะมีเข้ามาสิบเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินจะมีโชคเข้ามา จะมีการเงินที่ดีเข้ามา บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถ อาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมเกิดขึ้น หรือสิบเหรียญเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าสิบเหรียญจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือการผลักดันนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานค่ะ แต่แฮงแมนนะคะ อาจจะมีความเครียดความทุกข์ความกดดันนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่กับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายมานะคะ การงานแน่นอนย่อมมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ โดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงของการบุกเบิกการเริ่มต้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณลุยขอให้คุณสู้ให้เต็มที่นะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ การเงินเนี่ยชาววันพุธหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ บางคนมีเงินเข้ามามีโชคเข้ามานะคะ แต่มันก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่รออยู่บางคนหมดไปกับการซ่อมรถนะคะนะ เอารถเข้าศูนย์นะคะนะ เอาเอารถไปเช็คไปตรวจสภาพนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่า เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าต่อภาษีต่อพรบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงนี้ แต่การเงินก็เรียกว่ายังยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะ หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นรถนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของกันและกันความรักไพ่ไม่ได้ขึ้นโดดเด่นนะ แต่ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าต่างคนต่างก็เร่งสร้างอนาคตนะคะ สร้างครอบครัวนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้นะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว บางคนเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวปวดเมื่อยจากการเดินทางจากการนั่งรถนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธราชินีไม้เท้านะคะนะเรียกว่าไพ่ใบนี้นะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะมีความรู้มีความสามารถนะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะแล้วคุณก็จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่อ้อลืมบอกไปชาววันพุธไพ่แฮงแมนเนี่ยวันนี้นะคะ อาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยนะคะการไม่สบายของใครบางคน หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้น เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธวันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะนะรวมถึงโต๊ะทำงานด้วยนะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสแปดไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานช่องทางลู่ทางการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ หรือว่าแนวทางนะคะในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยมีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง บางคนดูแลหลายสาขานะคะ ราชินีดาบนะคะ หมายถึงความมุ่งมั่นการคิดการตัดสินใจนะคะ ราชินีดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงผงผางนะคะ ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ ตรงไปตรงมานะคะสองเหรียญนะคะ มีบ้างความวิตกกังวลนะคะ กับลูกน้องกับบริวารนะคะ หรือกับสิ่งที่คุณอาจจะกำลังคิดนะคะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำสักเท่าไหร่ด้วยความวิตกกังวลในเรื่องของสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะขยับขยายธุรกิจกิจการอะไร อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ ดูในเรื่องของคำว่าสถานการณ์เศรษฐกิจด้วยนะคะ การงานวันนี้นะคะ เรียกว่าไม่เกินการควบคุมการจัดการของตัวคุณนะคะ แต่บางอย่างคุณคุณเองต้องลงมือเองลุยเองจัดการเองเคลียร์ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ เรียกว่าอาจจะพึ่งพาลูกน้องไม่ได้นะ บางคนนะคะอาจจะให้มอบหมายงานให้กับลูกน้อง แต่สุดท้ายตัวคุณเองก็ต้องลงไปบริหารเองนะคะ ลงไปแก้ไขเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่สองเหรียญนะคะสองเหรียญเนี่ยเรียกว่าการประคับประคองในเรื่องของการเงิน บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน หรือบัตร เอ ที เอ็ม นี่เรียกว่ากดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะสองเหรียญเนี่ยยังหมุนเงินได้ยังจัดการได้นะคะ เรียกว่าการเงินของคุณเนี่ยมีช่องทางรู้ทางในการเข้ามา แต่ตัวคุณเองอาจจะกำลังวิตกกังวลว่าเอ๊ะจะจะจัดการบริหารได้ไหมจะพอไหมหรือเปล่าแบบนั้นมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะไพ่ความรักไม่ขึ้นเลยนะคะ เป็นไพ่งานมากกว่าวันนี้ดูเหมือนชาววันพฤหัสคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานมากกว่า ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ สุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัสไพ่ The Empress นะคะ The Empress เนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ The Empress นะคะ ตัวคุณเนี่ยมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ มักจะให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับคนรอบข้าง แต่ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายได้ อันนี้เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเรียกว่าดวงของคุณเนี่ยนะคะ ค้ำคูณสามีนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขสามนะคะ หรือวันนี้ชาววันพฤหัสนะคะ ขอพรจากคุณแม่นะคะนะ เรียกว่าไพ่ใบนี้ให้ขอพรจากคุณแม่นั่นเองนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่คิงถ้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความอ้วนท้วนนะคะนะคิงถ้วยเนี่ยการงานมีความมั่นคงนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจนะคะเรียกว่าใจดีมีน้ำใจเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้าง Tower นะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คิดไม่ถึงนะคะหรือ Tower เนี่ยเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะเกิดการแตกหักนะคะเกิดการหยุดชะงักล่าช้าเกิดขึ้นหรือบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกการ cancel นะคะ Tower ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานรับเหมา งานก่อสร้างงานทุบตึกงานขายประกันนะคะหรือว่าค้าขายของมือสองขอค้าขายของมือสองแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะคะแต่มีไพ่แปดดาบด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเรียกว่าแปดดาบเนี่ยย้ำคิดย้ำทำนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของความเครียดความทุกข์ความอึดอัดใจนะคะบางสิ่งบางอย่างพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียวบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตกกระไดพลอยโจรนะคะตัวคุณเองอาจจะไปแบกรับเรื่องราวปัญหาของคนอื่นเอาไว้แทนนั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะไปออกหน้าออกตาช่วยเหลือใครสุดท้ายปัญหาก็เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะหรือไพ่แปดดาบเนี่ยไพ่บอกว่าบางครั้งนะคะไม่ต้องไปรับรู้ทุกเรื่องราวก็ได้นะคะเรียกว่ามันจะทำให้คุณยิ่งเครียดคุณยิ่งทุกข์นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะก็เรียกว่าต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบ้างนะคะหรือว่าปัญหาบางอย่างมันมีเข้ามาก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจไปนะคะแล้วไพ่แปดดาบเนี่ยบางครั้งนะคะชาวชาววันพฤหัสนะคะไพ่แปดดาบไพ่บอกว่า ชาววันศุกร์นะคะขอโทษชาววันศุกร์ไพ่บอกว่าแปดดาบเนี่ยเนาะบางสิ่งบางอย่างคุณก็ไม่กล้าที่จะเผชิญกับมันหรือเปล่านะคะสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคุณลองเปิดหูเปิดตาดูนะคะนะแล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับมันกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางครั้งปัญหามันอาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสเลวร้ายจนเกินไปนะคะแต่คุณก็ต้องคุณก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ก่อนนะแล้วการงานวันนี้นะคะมันอาจจะมีในเรื่องของความเครียดความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเข้ามาค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินนี่มีแต่เหตุให้ต้องเสียเงินมีแต่เรื่องให้ต้องใช้เงินนะคะบางคนได้เงินเข้ามาแต่ก็ไม่พอที่จะจ่ายในเรื่องของหนี้สินหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเลยทีเดียวถามว่าการเงินจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์บ้างไหมมีนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักวันนี้เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันพูดคุยอะไรกันดูไม่ค่อยจะเข้าหูกันเลยทีเดียวหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าเป็นในเรื่องของคำว่าเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะพอทะเลาะกันก็มักจะขุดคุยเรื่องราวสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันการทะเลาะกันดีกว่านะคะเรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลิกกันนะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพชาววันศุกร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ปวดท้องท้องร่วงท้องเสียนะคะดื่มน้ำเยอะๆทานน้ำเยอะๆแล้วก็ทานอาหารก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะใครที่ชอบทานอาหารรสจัดๆนะคะลำไส้มันอาจจะรับไม่ไหวนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดประจำเดือนค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์สิบถ้วยนะ คุณยังมีกำลังใจที่ดีจากคนรักจากครอบครัวนะคะ โฟกัสไปในสิ่งที่สร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ เรียกว่าสิบถ้วยเนี่ยนะ ยังมีคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันโดดเดี่ยวฉันอ้างว้างจังเลยนะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณยังมีครอบครัวนะคะ ที่เป็นห่วงคุณอยู่ ชาววันศุกร์วันนี้ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับค่าน้ำค่าไฟนะคะนะไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างก็ได้นะ สร้างโรงพยาบาลนะคะนะ สร้างสร้างเมรุนะคะนะ สร้างกำแพงวัดอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขหก มีเลขแปด และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของความฝันที่แม่นยำเกิดขึ้นด้วยนะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของงาน การวางแผนไอเดียความคิดนะคะ งานเขียนแบบงานออกแบบนะคะ อันนี้เรียกว่าจะโดดเด่น แล้วก็ให้ในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะ Justice นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการจัดการนะคะนะ เรียกว่าแผนหนึ่งแผนสองแผนสำรองสิ่งต่างๆ หรือ Justice วันนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะ Justice เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ หรือมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือ Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญานะคะ บางคนต้องระวังในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองอาจจะไปฟ้องเขาหรือเขาอาจจะมาฟ้องคุณนั่นเองนะคะสามเหรียญพูดคุยเจรจาข้อตกลงในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการจัดสรรการแบ่งปันงานกันนะคะ การประชุมนะคะ งานอบรมนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าการทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าการงานในวันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากลูกน้องจากบริวารจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี หรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินสามเหรียญการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะ Justice บ่งบอกว่าเก็บให้ดีนะคะนะวางแผนในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ คุณผู้หญิงการเงินอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือการเงินบางคนเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำว่าเงินปันผลนะ เงินปันผลเงินค่านายหน้านะคะ เงินจากค่าคอมมิชชั่นสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกันคอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะ โสดแบบมีคนคุยคุยคบคบโสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ อย่าอั้นฉี่นะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะ อะไรมันก็ไม่ได้ดังใจนะคะ ไอ้สิ่งที่คิดว่าจะได้มาก็ไม่ได้มา ไอ้สิ่งที่ได้มาก็ไม่ได้เท่าที่ต้องการนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยนะคะ ให้เรียกว่าอย่าไป อย่าไปมัวแต่วิตกกังวลนะกับสิ่งนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราสูญเสียไปแล้ว หรือเราอาจจะไม่ได้มานะคะ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่ามองในสิ่งที่ดีดีกว่านะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่าเศร้าใจทุกข์ใจนะคะนะ ตัดมันออกไปก่อนนะในช่วงนี้ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าบางคนนะอาจจะแบบจมปักอยู่กับความทุกข์จมปักอยู่กับความเครียดนะคะ อาจจะกำลังรู้สึกเสียดายบางสิ่งบางอย่างอาลัยอาวรณ์กับบางเรื่องราวนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะต้องเพิ่มความมีสตินะคะนะ เรียกว่าลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะ ใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้เหนื่อยกายเหนื่อยใจอยู่นะคะ ชาววันเสาร์วันนี้นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะ ให้ขอพรในสายพระโพธิสัตว์นะคะนะ เจ้าแม่กวนอิมอะไรแบบนั้นนะคะ หรือนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเอกสารค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม และเลขสี่ค่ะ สำหรับชาววันเสาร์ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ